เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้กำลังโดนจับกระแสจิ้นคุณแม่คนสวยแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญล่าสุดทางด้านทิมพิธาได้ออกมาโพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากที่ได้เดินทางไปเยี่ยมอานุภาพลิขิตอำนวยชัยสสสมุทรสงครามพรรคก้าวไกลเป็นลมกลางวันโหวตนายกรัฐมนตรีโดยทิมพิธาได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าไปเยี่ยมเพื่อนสส คุณอานุภาพมาครับเขาฝากมาบอกประชาชนคนสมุทรสงครามว่าเริ่มฟื้นตัวจะรีบกลับไปทำงานต่อผมบอกให้ดูแลสุขภาพพักผ่อนก่อนเพราะเรายังมีงานต้องทำต้องลุยอีกเยอะ ซึ่งงานนี้ก็มีดาราสาวคนต้นหอมศกุนตลาโผล่คำหวานหยอดทิมพิธากลางไอจีเอาไว้ว่าพ่อก็พักผ่อนเยอะๆนะคะไม่ได้เป็นหมอนะคะแต่เป็นห่วงค่ะพ่อเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก ทำเอาแฟนคลับที่เห็นเข้ามาคอมเมนต์สาวต้นหอมไล่ให้ไปต่อคิวงดแซงคิวกันเพียบ